นะครับนักมวยไทยต้องไหว้ครูนะครับ เรานึกถึงครูบาอาจารย์ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับ
ชกชนะแล้วจะให้เงินรางวัลกับ
น้องวาเรนไท น์เศรษฐี
แทงคนไหนกิ๊กคนไหนก็อธิษฐานเอา
วันนี้มาร่ายรำเป็นตัวแทนขององค์พญา
ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับความสูงครับมวยคู่ที่6นี้ความสูง165กับ162ครับมุม ผมยังงงอยู่ว่ามุมแดง กับมุมแดงก็ เชิญ ผู้ใหญ่ลีนะครับยาพิษสิทธิ์คงคายขออนุญาตแป๊บเดียว มาปรึกษาหน่อยเรื่องมุมมวย ครับในยกที่หนึ่งเตะขวาต่อยขวาเตะขวาเตะขวาทีบเตะคืนเหมือนกันเอาดูกันครับ อ้าวหนีจระเข้ฟาดหาง ทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับนะ ดูกันกัน
ขอปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้แม่ย่านะคะ
อะไรครับอะไรหลุดกระจับหลุดเหรอครับ
ณประรมพิธีบวงสรวงเพื่อมาชมความสวยงามและมารับรางวัลจากลูกศิษย์
ดูกันใหม่เอากรรมการเอานั่งลงมันหนีบเหรอครับ หนีบหรือใหญ่ไม่พอครับ กระจับไม่พอใส่เอาออกมาชกกันต่อ
ที่มาร่วม
เตะขวามาไม่โดนพืชไป
เข้า
ผมต้องเตะขวาขึ้นเหมือนกันเตะขวาคืน ตอนนี้ทั้งคู่กำลังจดจดจ้องกันอยู่กลางเวทีเตะขวามาก่อนครับมุมน้ำเงิน มุมแดงเตะขวาคืนต่อยขวาต่อยขวาเอา ต้องหน้าไม่ถึงเพราะแขนสั้น ถ้าเตะไม่โดนก็โอ้ทั้งหมัดทั้งขวาเอาซ้ายขวาเอาดูกันครับไปครับนี่มวยไทยคู่แรก ทั้งคู่ไม่มีการกดกันมาก่อนไม่รู้จักกันมาก่อนครับต่อยกันแบบกีฬาชกหน้าไปขวาไปหนึ่งทีต่อยขวาหนึ่งที พูดเอาถูกหัวเอา เดี๋ยวก่อนกรรมการแยกออกมาก่อนสับมือชกกันต่อเอาขอโทษครับน้ำใจนักกีฬาไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายใคร เอา ศูนย์แล้วเว้ยศูนย์แล้วเว้ยมาเนี่ยเอา เดินเข้ามากรรมการสับมือชก
ที่เกิด
ยกที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ
ให้เรา เก็บ
เอาว่าไงครับปรึกษากรรมการหน่อยครับว่าไงครับ
เก็บยืนเงินให้เป็น ในช่วงนี้ ให้
กรรมการยุติการชกเพื่อความปลอดภัยของนักกีฬานะครับ เอา
วันนี้
โอ
ให้เรานึกถึงนะคะ
้ เนี่ย ยังได้อีกหลายยกแหม
สิ่งที่ชอบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เอาปรบมือนักมวยคู่แรกนะครับมวยไทยครับเอาชมกันไปเพื่อเป็นการส่งเสริมให้กำลังแรงใจกันอย่างนี้ครับต่อไปก็จะมีการมา
ดวงชะตาของเรา
มีให้ท่านได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับ
คล่องเหมือนดังเดิม
มวยคู่ต่อไปก็เตรียมตัวไปเลยนะครับ นวดน้ำมันพันมือแล้ว ตอนนี้ ขอกางเกงมวยหน่อยจ้า
ความสุขมากมายนะครับ
ระหว่างที่รอมอบพวงมาลัยนักมวยก็เจรจากันอยู่ครับ
บวงสรวงแห่งนี้อาจารย์จึงอยากถวายให้อย่างยาวนาน
มาบันทึกภาพนะครับ
และนี่เป็นบวงสรวงแรกของคุณ
นักมวยหันภาพมาทางนี้ครับ
กางเกงแดงนะครับ
อัญชรีเจริญพันธ์คุณแอนตบมือให้กับคุณแอนหน่อยนะคะที่ทำให้พวกเราได้
กางเกงแดง
หันหน้ามาทางนี้นะครับหันหน้ามาทาง
เห็นบวงสรวงแห่งนี้ได้
อยู่
นี้ครับ
ชม
ให้ถูกมุมกันดีไหมครับกางเกงแดงอยู่มุมน้ำเงินครับ
ในชาตินี้นะคะในชาตินี้เราได้
นะเดี๋ยวสลับมุมกันนะครับเพราะว่าผมงงเหมือนกันเวลาภาค
เดินมาชมบวงสรวงแห่งนี้ถือว่า บุญเก่าเรามีเป็นมนุษย์บุญนะครับในชาติ
แดงให้ไปอยู่มุมแดงนะ
ขอบพระคุณทางท่านเจริญสุขมังคลคีรีนะครับ
นี้โชคดี
แดงไปอยู่มุมแดงเลยครับแดงไปอยู่มุมแดงนะน้ำเงินก็อยู่มุมน้ำเงินให้ถูกต้องตามมุมนะ
ประธานฝ่ายประสานงานนะครับ ท่านนายก
เอาแค่ยังไม่ได้ต่อยมวยนี่งงกันแล้ว
สุภักณีโพสุ
เอากรรมการยงยุทธ อภัยโสครับ กรรมการระดับ
การรำการอ่อนช้อยความหมายของการไร่รำนี้
ประเทศนะครับนะ ออกทีวีมาแล้วทั่วโลกนะครับเป็นผู้ตัดสินให้เกียรติท่านวันนี้
เมื่อเราติดอุปสรรคเราจะมีหนทางออกและ
ยกที่หนึ่งครับ กรรมการระฆังสั่งให้ชกสับมือให้ชก
แก่วิ่งออกไปได้ทุกช่องทาง ไม่มีอะไรมาขวางกั้นเราได้ต่อให้มีกำแพงที่ยิ่งใหญ่
แดงเย็บ ซ้ายมาสองทีเตะขวาเบาๆต่างคนต่างแลกเตะมุมแดงขึ้นมาหาโดนมุมน้ำเงินถีบซ้ายถีบซ้ายเหมือนตั๊กแตนไว้ก่อนเตะขวาเตะขวาคืนเหมือนกันไปเย็บซ้ายต่อยขวาต่อยขวาต่อยขวาเอาต่อยขวาขึ้นมาวืดต่างคน
เราก็จะผ่าน อุปสรรคนั้นไปได้เพราะเราคือลูกหลานพญานาค
โอ้มีวิชาเอามุมน้ำเงินก่อนมาจากไหนครับเห็นคุยกันอยู่ดีๆตอนนี้ต่อยเอา
ท่านใด ติดตามอาจารย์เพชรอาจารย์ลอยนะครับเฟซบุ๊กของอาจารย์ชื่อว่า
เอาตัวทีบขวาไปก่อนครับแดงต่อยซ้ายตีศอกครับ
มวยไทยเศรษฐีมงคลนะครับลองเข้าไปติดตาม
ต่อย โอ้ยดูเอากันแล้วกันบรรยายไม่ทัน
ห้ามใช้ศอกนะครับนครพนมไฟไม่มีศอก
ได้ ว่าอาจารย์คือใคร
บอกไม่ให้ศอก
นะครับ
มา
นะบอกต้องบอกกติกาก่อนว่านักมวยต่อยกันไปแล้วเกิดมันน็อกก่อนทำไงต้องบอกเลยนะ
ที่นครพนมแห่งนี้
เพราะว่า
ทั้งที่อยู่ถึงเมืองสมุทร
เตะได้ต่อยได้ห้ามใช้ศอกเอา
มาด้วยจิตศรัทธาพาลูกหลานชาวสมุทรมาบวงสรวงที่นี่สวยมากๆ
มันไทยกระเทินเอาเตะอะไรน่ะ ขอเวลานอก ขอเวลานอกด้วยกัน
เราประสบความสำเร็จ
ไม่ใช่เห็นเขาหลอกกว่าสกัดก็เลยอยากมีพันต่อไม่ใช่นะ
มีชื่อเสียงที่ดีนะคะมีคนที่ยกย่องนะคะขอให้พรที่อาจารย์ให้นะครับในสู่ที่ผ่านมา
เตะขวาคืน เตะขวาคืนเช่นกันเอา เตะขวาต่อยขวาเตะ
จงปรากฏ จงปรากฏจงปรากฏแก่ดวงชะตาลูกศิษย์ของข้าพเจ้า
เอาคืนมาครับมุมน้ำเงินถีบ มุมแดงศูนย์นะครับมุมแดงเดินเข้ามาเมื่อกี้เตะสกัดไม่ได้ครับ
ที่เกิดวันพุธนะครับ และสุขสันต์วันเกิดนะครับวันที่ 31 มีนาคมนี้วันเกิดเจ้าภาพนะครับ
เอาไงครับ เดินเข้าไปหาครับมุมแดงเป็นฝ่ายเข้าไปหาหักหลังให้
อายุเจ้าภาพในวันเกิดใหม่นะครับอายุ
เอาไงเอาไงพี่
41 นะครับ
ห้ามศอกนะครับห้ามศอกครับขออย่างเดียวอย่าศอกครับเตะได้ต่อยได้ครับ
ท่านใดอ่านก็จะจำได้ท่านใด ลองดูนะครับ
โอ้มีวิชาสุดยอดมากกำลังภายในเตะไม่โดนก็ยังล้มได้
สาธุขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องวาเลนไทน์เศรษฐี
มวยใหม่ครับต้นกล้าก็เรียกว่าต้นกล้าของมวยไทย
สถาพร ยังมีอีกนะครับขอให้น้องวาเลนไทน์ทำการขอขมาสิ่ง
ขอบคุณอาจารย์ยงยุทธอภัยโสนะครับเป็นผู้ตัดสินชี้ขาดบนเวทีนะครับ
นะ มีความสุข นะครับมีคน
ขอบคุณผู้ใหญ่ลียง
มีความสุข
ยาทิพย์สิทธิ์คมนายหรือว่าพลไทยต้นเชือกนะครับอยู่วงการมวยตั้งแต่นะ ต่อยคืนมา ถอยตั้งหลักสูดหายใจแรงๆ ต่อยคืนเข้าไปใกล้ๆจะได้ต่อยถึงหมดยกที่หนึ่งครับพักยก
เดี๋ยวจะเคลียร์สถานที่นะครับแล้วก็จะเตรียมการถวายรำ
เอาเก้าอี้นั่งอยู่ไหนเก้าอี้นั่งสบายเลยนะครับเก้าอี้นั่งเอาให้นักมวยครับไม่ใช่เอานั่งเก้าอี้ลูกนั่งเก้าอี้
การถวายรำในครั้งนี้เป็น
นั่ง
น้ำคุณ
นั่งให้สง่าครับทำใจให้สบาย
นักมวยคู่ต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับมายืนรออยู่ที่ฝ่ายแดงและฝ่ายน้ำเงินได้เลยนะครับ
กับคู่ต่อไปเป็นคู่ที่9นะ นายวสิทธิ์ภูเม็กนะครับ
พี่น้องครับสำหรับมวยวันนี้นะครับก็ขออนุญาตนำชี้แจงว่าเป็นการชกมวยให้เป็นศาสตร์เป็นศิลป์นะครับเพราะนี่คือลูกหลานของเรานะครับ แต่ละคนนี่ยังไม่ผ่านเวทีถึงคนละ2 ครั้งถึง1 ครั้งนะครับ อยากจะมีเวทีชกนะครับ
รำนะคะ
เราก็เลยจัดให้นะครับทางนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านก็จัดให้
แดงนะคะเดี๋ยวเราขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยนะคะ
และท่านนายกนิวัฒน์เทียวิริยะบุญญานะครับ
น้องๆเป็น นางรำนะคะ
นายกเทศมนตรีเมืองนครพนมท่านก็จัดให้นะครับ
นะคะวันนี้มารำถวาย
ได้นำเวทีได้นำทีมงานเรา มาประกบคู่มวยกันนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตทำความเข้าใจกับพี่น้องเรา
ต่อไปเป็นยกที่ 2พี่เลี้ยงลงจากเวทีนะครับพี่เลี้ยงลงจากเวทีครับ กรรมการตรวจเช็คความเรียบร้อยของนักมวยทั้งคู่ครับยกที่2ระฆังสั่งให้ชก ทั้งคู่เดินเข้ามาหากันกลางเวทีมุมแดงเดินเข้ามาหาต่างคนต่างถีบ ต่างคนต่างจ้องเดินเข้าไปหาเตะครับเอาละครับเอาละครับห้ามศอกอย่างเดียวเอาละครับ หุ่นไม่ได้เปรียบเสียเปรียบครับ ปาดหัวตัวเท่าครับทั้งคู่ผิวพรรณจะต่างกันนิดนึงครับมุมแดงจะเข้มกว่า น้ำเงินขาวน่ารักครับสาวๆยังไม่มีอ้าวต่อยกันวันนี้ถ้าชนะมีแฟน ไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบแล้วครับลูกมวยนะครับประสบการณ์ครั้งแรกทั้งคู่นะครับ เอาละครับกรรมการนับในยกที่2ต้นยกที่2พี่เลี้ยงจะไม่ขึ้นนะครับอ๋อเป็นว่ายุติการชกนะครับเพื่อ save นักมวย ขอบคุณนะกรรมการนี้มาตรฐานสากลเลยนะครับนะระดับประเทศตัดสินมาแล้วท่านยงยุทธนะ
ลงมา
อภัยโสนะครับยกมือให้ฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะปรบมือให้นักมวยทั้งคู่เลยครับนะลูกหลานส่งเสริมไปครั้งแรกเท่านั้นต่อไปต้องมีครั้งที่2นะครับนะต่อยกันบนเวทีได้เงินครับได้พี่เลี้ยงได้ประสบการณ์ถ้าไปต่อยกลางถนนมีแต่กุญแจมือตำรวจจะใส่ให้นะถ้ามาบนเวทีได้พวงมาลัยจากผู้มีเกียรตินะครับ
โอ้ยอย่าหันหลังอย่าหันหลังนุ่มอย่าหันหลัง แบบนั้นเลยครับ อย่าหันหลังเฮ้ยโยกไปในเก่งมากครับนี่ นี่ เป็นศาสตร์เป็นศิลป์นะครับมวยคู่นี้ระหว่างมวยหมัดอีเลเนี่ยมีการหลอกล่อคู่ต่อสู้อีกนะโอ้ย เย้ กรรมการผิดนะครับ มีการโยกหลบอีกนะครับ สุดยอดเลยนะครับ โอ้ยหายใจไปทันเลยนะบาดนี่ ลุมเข่าท้องนะครับอ้าปากสวออยู่นะครับ เอ้ามวยหมัดกับมวยเข่านะครับอย่าหันหลังอย่าหันหลัง เขาบอกว่าอย่าหนีอย่าหนี แน่แล้วเข้ามา โอ้ กันตัวให้เป็นนะ โอ้ย เห็นกวาดลานนะตรงนี้เป็นแม่ไม้มวยไทย รวมสำรองนะครับรวมสำรองเอามาทางนี้คู่หนึ่งนะครับ เย้ เข้ามุมครับมุมแดงเข้ามุมครับ โอ้ยนั่งตัวสู้เลยแบบนี้นะไม่ไหวแล้วครับโอ้ยบ่เอาแล้วเพื่อนว่า ขอเสียงปรบมือกับลูกหลานของเราด้วยนะครับ นี่นะครับ